ต้องบอกว่าโดนกับดักไปเต็มๆนะสำหรับเวียดนามเกมนี้นะเพราะว่าเจอไทยล่อซื้อไว้ทุกคนนะหลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่าฮีโร่ที่เปิด map ได้ในเกมเนี่ยมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับนะแล้วก็ในเกมนี้ครับทีมไทยเลือกที่จะแบนเอลสุไปใน phase แรกนะทุกคนนะแล้วก็เวียดนามเนี่ยเห็นไทยแบนเอลสุไว้ทุกคนเขาก็เลยหยิบกบมานะเพราะเขาคิดว่าแบบคงไม่มีตัวที่มาเคาน์เตอร์เขาได้แล้วนะแต่สุดท้ายครับเจอไทยซ้อนแผนนะเพราะว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเปิดป่าได้อย่าบอกว่าเกมนี้จะสนุกแค่ไหนนะนะเป็นการชิงแชมป์โลกของปี สองพันยี่สิบสามนะเป็นการเจอกันระหว่าง E Arena ปะทะกับ เอช คิว จากประเทศเวียดนามครับบอกเลยว่าเกมนี้แบบโคตรมันนะแล้วก็ draft นี่คือฉลาดมากๆนะทุกคนนะเราเลือกที่แบนเอลสุแล้วปล่อยให้เขาหยิบตัวหายตัวมานะครับนะ
คิวอีสปอร์ตจากเวียดนามครับเจอกับเอไอน่าครับจากประเทศไทยครับ
เป็นการเลือกตัวที่อีเรน่าดูแบบเป็นรูปเป็นร่างและแบบเข้าใจได้นะว่าพยายามเทค
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ใส่ก็มาจับวูบมาแกไม่เอา flicker ไว้ด้านซ้ายครับเทนไถไอ้ฟอร์มชาร์จครับสวยงามฮะเอ๊เนี่ยที่เราคุยกันนะ
ไง บอกแล้วให้ระวังครับเวลหนึ่งถึงสี่
เอ๊ะ เอ๊ไม่ต้องไม่ต้องถามว่ามาไหมอะมาแน่
แล้วมาจริง และตอนแบบเวลสองนี่จะน่ากลัวขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงแต่เขาใช้ flicker ไปแล้วนะ
เออก็อุ่นใจได้พักหนึ่ง
ใช่แล้ว
คิวขอซ่าหน่อยนะครับมาเอาเลือดคืนนะครับ
โอ้โหถ้าเป็นเต๋านะร่างเก่านี่กระโดด flick งัดออกมาจากป้อมแล้ว
ฟึบฟับนะ
เออ
ฟึบฟับรับโชค
แต่นี่เต๋าร่างใหม่แล้ว บอกแล้วว่าไม่ใช่เป็นกำนันเป็นปลัดแล้ว
เออเมื่อไหร่จะเลือดอีกอ่ะ
เออเราเข้าอบรมก่อน
อืมต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะเออเป็นขั้นเป็นตอนไป
เออ
ช่วงแรกก็ค่อยค่อยฟาร์มครับแต่ทั้งคู่เล่น teamfight เก่งกันหมดเลยนะผมว่าทั้งสองทีมนี่ teamfight ค่อนข้างเด่นนะครับ
ใช่ครับถ้าไม่เด่นก็บอกว่าอีหยังวะ
เออก็ดับมาเล่น fight กันขนาดนี้เออ
เออ
ต้องเด่นแล้วแหละ แต่ด้านล่างนี่จดจดจ้องจ้องเต๋ามีนะครับ flicker มาแล้วถ่ายมาแต่โดนดึงก่อนครับผมโอ้โหแต่ตามต่อได้ครับฟอร์มชั่นไปสองตัวจ่ายและเสริมซัมชั่นก็ไปครับโดนหนังหน้าชิ้นเต็มเต็มบอกเลยขอถลกหนังหน่อยครับผมโอ้โหได้กลิ่นแบบกระทงกระเทียม
อบอบ
จับทอด
กีร้องเลยอบอบ
เอ้ยมีคนจะเบนมีคนจะเบนอ่าขอ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
damage ฟรีแหละแต่ไม่คงไม่มีอะไรนะครับ
โอ้ยแล้วไปเล่นกับหญิงแกร่งด้วยนะครับได้แค่ครึ่งหลอดเท่านั้น เออ
นะกบทอดกระเทียมไปหนึ่งจานนะ
เรียบร้อยหนึ่งช็อตครับที่เราได้มาดูดี
เอ๊ะมันจะสู้มันจะแข่งคืนนะครับแต่คงจะต้องปล่อยหรือเปล่าเป็นชิงโชคชิงโชคเออได้อ่าชิงโชค
เราไม่ต้องชิงสุดเอ้ย
เดี๋ยวมาจะมาหนีบหนีบมาหนีบมาแล้วนานแหละเจอผากก่อนครับแคเบียวฮะมือไวใจเร็ว
เออแล้วอาริยามาตรงตรงเกินไป
นี่ บาเลยแหละจากข้างบนเลย
เออมา ใช่แล้วแบบไม่ได้มีเพื่อนมีอะไรมาด้วยนะครับกะมาแบบทำให้เกเบรียลเข้าป้อมช้าๆเสียเลือดเยอะ
โอ้นั่นแหละฮะ
ๆ
นี่เต่ามายืนเอ๊ะอะไรมันแปะแปะนี่ไงล่ะเห็นนะเห็นนะจะเอ๋ตัวเองโอ้ยเนี่ย flicker อย่างไวแล้วข้างหลังครับ
เปล่า
เอช คิว เหมือนจะลางไม่ดีอีกแล้วหรือเปล่าโอ้โหเกือบไปแล้วโยนหมับเข้าให้ครับผมเข้าโกมาโดยแกเบี้ยวครับ
บัก อ่าคนโดนเปิดรอดคนตามซีม่องเท่ง
โอ้โห โอ้โหอะไรบินบินบินไปบินไปบินไปขอ damage หน่อยโอ้แต่แรงนะแรงแรงแรงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บด้านซ้ายมาครับขอเชือกไหมไม่เชือกครับไม่
แรงแรงแรง แต่เขา แรงแต่มีเรียกว่าพลังแห่งความภักดี Royal Power นะก็เลยไม่ตายนะครับอ่าเป็นเรื่องที่ยังดูดีอยู่นะตอนนี้สำหรับ
นะครับ
E Arena แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะ ดีว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ได้
ดึง flicker ของชินออกไปได้ เท่ากับว่าเขาจะต้องรอเวลาอีกสองนาทีกว่าจะมาเปิดแบบเซอร์ไพรส์ได้
นะครับก็กิ้งกบตัวนี้ก็จะต้องรอไป
ต้องรอครับ
ต้องรอเวลาไว้ฮะ
ถ้าจะเปิดแบบเน้นๆจะๆเนี่ยสองนาทีล้วนๆอ่าแต่ถ้าเอาพลังแฝงลดเวลามาก็เหลือเหลือสักแบบหนึ่งอ่าร้อยสิบวิอะไรอย่างงี้เกือบเกือบสองนาที
อ่าก็ ก็ไวขึ้นมานิดนึง แล้ว flicker เต๋ากำลังจะขึ้นด้วยนะครับสภาพเลนในเลนของทั้งสองทีมก็ดูใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าลินดิสรัวจัด
ใช่ครับมีคนบอกลินดิสขาตายไม่ขาตายแล้วนะ
ๆมันมันสไลด์นะมันดื้อมันดื้อได้
เออลูลูน่าแชมเปี้ยนมันสไลด์ได้แล้วนะ
เออเราอาจจะต้องอัพ patch ก่อน
เออ
เออ
แม้ว่าแบบมันจะดึบนึงแต่มันก็คือ mobility ที่จะทำให้ตัวเอาตัวรอดนอกจาก flicker อ่ะ
ใช่แล้วเขามีฉายาว่า carry assassin นะครับ
เออและ
เผลอๆนี่จับสไลด์วูบตัวบางตายถึงตัวนะครับ
ใช่แล้วตอนที่แบบว่ากำลัง
เอายัง
ไถหน้าแบบโอ้โห
เอายังเอายังเอาแล้วด้านบนโดนก่อนครับบ้านคงโดนปั๊มแต่ด้านล่างมาเหมือน เอส คิว ครับโอ้ยแล้วชินกิ้งกบตัวนี้ครับโอ้โหขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานนะครับเรียบร้อยแน่ๆครับส่งเสิร์ฟให้ลิกกี้ครับแต่หมูพีเก็บไปได้เก็บ tower ไหมครับยังไม่ได้ครับแต่ข้างบนบาสคุงก็โดนทัวร์ลงเหมือนกันครับ
โอ้โหโดนทัวร์ลงครับเอาเขาเขาเอาคืนแหมสวัสดีสวีดัตนั่นแหละครับก็แลกๆกันไปแต่ถ้าดูจากความคุ้มค่าและด้านล่างเราดูคุ้มกว่า
อ่ะแล้วได้ป้อมด้วยนะแต่ข้างบนกำลังมานะบาสคุงมาทันไหมเบนซี่ไม่น่าทันนะน่าจะแรก
อืม อ่าน่าจะ ปล่อยครับปล่อยดีกว่าดีกว่าไปฝืนและตายเพิ่ม
ได้
เขาต้องหาอะไรคืนกลับมาครับสำหรับฝั่งของ เอช คิว Esports นะครับคือตอนนี้เรา
เฮ้ยเฮ้ยยังไงฮะเรา
ลูกเกมเราดูดีนะแต่ว่าเงินไม่ได้ห่างนะ
ใช่เออก็ไม่ได้ไม่ได้จุดเป็นจุดตัดห่างกันขนาดนั้น
ครับผม นี่ เอาละเอ้ยเขาก็มาเคลียร์เร็วเหมือนกันบีบพยายามจะบีบเข้ามา
ด้านล่างมาแล้วโอ้หมูพี หมูพีมาแล้วมีกิ้งกบอยู่ครับตรงนี้กิสิครับจับวับเข้ามาครับโอ้แล้วเปิดแสงครับผมวิ่งหนีไปดีนะเชือกไม่โดนครับไม่งั้นได้ฟรีแน่นอนครับโอ้โหกิ้งกบตากแห้ง
นั่นแหละครับเอาอีกครั้งนะครับที่เราทำดีครับดึง flicker ของกบออกมาได้
เอาทำแล้วทำอีกทำต่อนะ
ใช่นะครับ
เออขออีก
ทำเข้าไปนะครับ
ทำเข้าไปอีกแล้วมีเต๋าเต๋ามี flicker นะขอไปก่อนแล้วถ่าย เอส คิว ครับอ้าวได้ข่าวมีคนล้ำหน้ากรรมการเป่าปีเกือบตายเหมือนกันข้างขวาแกเบลเก็บโดยเซียร่าด้านหน้ามามีมังกรช่วยปัดมาแต่บูพีต้องออกก่อนมีคนเติมมาเป็นบาสคุงจับอาริยาไว้แต่เต๋าเจ็บมากบาสคุงต้องรีบออกโดน damage หนักเกินไปรอบนี้ต้องปล่อยไปก่อนฮะ
โอ้แล้วจบ เอช คิว ไม่ลงครับเมื่อกี้ ก็เลยทำให้ที่เหลือเนี่ยเขายังตั้งหลักได้แล้วเราเสีย skill ไปกับตัวคาเฟนี่เยอะด้วย
โอ้โหแล้วมีโอกาสเสียเท้ากลางเลยครับมีปัญหาเลยฮะช็อตนี้สำหรับทาง
ใช่ครับ
อี ไอ น่า
โอ้แบบนี้ไม่ดีครับแล้วเอาลิกกี้มาเล่นตอนที่มีของแค่ชิ้นเดียวมันยังไม่แรงมากครับลินดิสต้องการของเยอะฮะ
ครับ จริงๆก็ปล่อยปล่อยได้ก็ปล่อยได้จริงเมื่อกี้ครับ แต่จริงอ่ะได้เซต
โอ้
เอ็กคิว สวยแล้วนะแต่ว่าประเด็นคือมีอาริยามาเติมมาดีนะครับ
นั่นแหละครับ
แล้วบาร์คุกก็มาเล่นต่อด้วยลองเล่นดูแต่ว่า damage มันยังขาดเนาะ damage ยังไม่เท่าฝั่งโน้นครับ ซาต้ามันแรงอ่ะง่าย
ดึงมาดี ใช่แล้วเขาบินแบบข้ามหัวมาเลยเกรเบียลไปก่อนเลยคนแรกเกรเบียลบอกไม่มีอะไรต่อต้านเขาเลยครับ
ตุย
เผลอๆชิ้นที่สองออกไม่กันเวท
มาแล้วครับโอ้ย่ำกระหม่อมใส่ไปเปิดหมูพีโดนไปครึ่งหลอดครับแล้วเซียร่ามาต่อขอเปิดเซียร่าแอร์ไลน์ครับแหมมีผักหนึ่งช็อตแล้วแต่บาสคงเข้ามาจับแล้วเหยียบเข้ามาต่อจากเต่าครับตรงนี้ไถเสิร์ฟอย่างสวยงามเก็บเซียร่าไปก่อนแต่มีกิ้งกบครับจับรวบไปครับจับคนขายประกันล้มไปนอนด้านหน้ามาต่อบอมกับประโยชน์เหยียบสามไปครับแต่ว่าปัดออกไปแล้วด้านซ้ายอายาเข้ามาทิ่มอย่างสวยงามและตรงกลางครับยังมีคลิปอยู่
เฮ้ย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 
เอส คิว บอกขอ tower ก่อนแล้วกันจังหวะของ เอส คิว ดีจัดๆครับบอมแพนด้าคลั่งฮะสกายฟอร์สามตัวครับอินซี่
โอ้โหสกายฟอร์สามตัวไม่ว่าเลเซอร์มันฉีดยัดเข้ามาข้างหลังมันโดนทะลุหมดเลยเมื่อกี้
มันเปียะป่ะ เออมันเปียะเลยครับหลังเอวเบี้ยวไปหมดฮะ
โอ้กอดคอกันตายครับและกลายเป็นว่าตอนแรกที่เราจะดูสูสีกับเขากลับกลายเป็นว่าตอนนี้นี่เขาตีห่างเราไปอีกฮะ
ใช่ครับโอ้โหเมื่อกี้นี่ เอส คิว บอกดีดันไปข้างหน้าเยอะๆดีอย่าให้มายุ่งกับเรา
โอ้แล้ว ถ้าไปจับนะครับเอ่อจับตัวที่พลาดมาก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าตัวนั้น skill มันหมดไปแล้วนะครับ
มันหมดก๊อกแล้ว
เออมันก็เลยทำให้ตัวที่เหลือน่ะอ้าวมันไปใช้ skill กับเซร่านะที่มันบินไปแล้วครับก็หวานดีครับ
เออ แล้ว damage ของเอน่ามาเป็นชุดซะด้วยนะครับแล้วมีโดนจับเปิดมาในจังหวะนี้บัสคงรวบได้นะครับเปิด Untouchable เลือดยังลดรัวๆฟิสเลตก็ไปครับแต่ เอช คิว บอกไม่มั่วไม่ฝืนนะ
โอ้แต่เซร่าจะบินมาแล้ว เอาแล้วตอนนี้ครับต้องกลับมาตั้งหลักใหม่นะต้องต้องเลี้ยงอีกลิกกี้ต่อนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออาริยาเจออาริยาอันนั้นแน่อันนั้นแน่อ่าไม่เป็นไรครับ
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเอาแค่
ไม่เสี่ยง
objective ครับ ตอนนี้
ต้องใจเย็นนะ
ใช่ครับ
เออใจเย็น
สิ่งสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกนั่นแหละเก็บคาเฟนี่ นะครับ
อยากจะง่าย
ลง skill กับคาเฟนี่ให้ได้เร็วที่สุด
แล้วก็บางทีต้องระวังการมายื่นหมูยื่นแมวจากฝั่งตรงข้ามใช่ไหมคือแบบเดินเดินมามาจับเขาทื่อๆนี่เขาเขาพร้อมนะถ้าเขาจ่าย skill ไปหมดแล้วนะเขาพร้อม
ต้องฮะ
แล้วเนี่ยตามสูตรเซร่าครับบิวอูลมาด้านซ้ายครับเจอชินก่อนครับจับไถเอากิ้งกบมาก่อนเลยแล้วจับเปิดมาลิกกี้โดนจับครับโอ้ยต้องเสีย flicker เลยด้านหน้าตัวของเต๋ารับไว้ให้หมิวพีกำลังจะรออยู่ครับเข้าไปแตะหาตัวอาริยาได้ในจังหวะด้านในตัวนี้แต่ด้านขวามีคนเข้ามาครับจังหวะเข้าเซร่าเข้ามาปวดครับจ่ายแล้วเสร็จไปโดนซาต้าสวยงามครับโอ้โหถ้วยถังกะละมังลงตัวซาต้าทั้งหมดฮะ
ดูดีครับแต่นั่นแหละครับคาเฟนี่ยังไม่ตายก็ไว้วางใจไม่ได้
แต่ถือว่ายังยังเริ่มเรียนรู้นะเออว่าว่ากำลังจะโดนอะไรเออเริ่มเรียนรู้
อ่า ต้องถอยต้องอะไรนะครับต้องถอยด้วยกัน
ครับ โอ้นะส่วนเซร่าก็กำลังตามสู่ซาต้าช่วงนี้นะครับซาต้าบิวซีดีอาร์นะครับเออจับบินถลาเล่นลม
ครับผม เอาละ มาลุ้นกันต่อด้วยความเสียเปรียบเพราะว่าป้อมกลางหายมันจะทำให้หมูพีฟาร์มยากครับหมูพีก็ต้องเข้า
ครับผม
fight มากขึ้นครับพอเข้า fight มากขึ้นปุ๊บเนี่ยเวลาฟาร์มก็น้อยตังก็น้อยตาม
ความเสี่ยงก็มากขึ้นนะ
ใช่และถ้าเกิดว่าจะมีตังค์เพิ่มขึ้นคือต้องชนะ team fight ครับ
อืม แต่ก็ค่อยๆขยับมานะโอ้แล้วจะเข้าไหมยังไม่เข้านะครับบาสคงเห็นแล้ว
เขาก็มีเหมือนกันนะครับรวบจับ
เฮ้ยเฮ้ย
หายตัวมาแล้วนี่เรามองไม่เห็นเลยนะ
มีฟิกนะมีฟิกนะมีฟิกนะจับไหมจับไหมไม่จับครับชินครับเอาจ่าแห้งครับเอาข้างขวามีบอมอยู่ด้วยเอามองครับอ่าเอคิวรู้แล้วนะว่ามันไกลเกินไปแล้วนะครับ ปั้นเวฟเล่นต่อดีกว่า
ใช่ครับ ถ้า combo ไม่ได้ครับบอมก็ไม่เข้า โอ้และเท่าที่เราเห็นเนี่ยคือจะเห็นเป็นลางๆใช่ไหม
อ่ะ
อ่าแต่ว่าผู้เล่นไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ
มันมันไม่เห็นเลยนะ
ได้ ได้ยินแค่เสียง
วึงนะ
อ่าได้ยินแค่เสียงเดียวอ่าแล้วก็ต้องแบบวัดใจกันเลยนะโมสังโฆกันไป
วึงหนึ่ง
เออว่ามีอะไรไหมที่กำลังมาแบบมองไม่เห็น
เนี่ยวินซี่ดูวิวอิกกี้ครับไปฟอสการ์ดแล้วบอกโอ้ยมันเยอะเหลือเกินมันโถม
ใช่ ยังไงก็ต้องมีของป้องกันตัวเองครับเพราะว่าเพื่อนข้างหน้าหรือว่าตัวอย่างเต๋าอะไม่ได้ไม่อยู่กับเขาตลอด
โอ้ยตายได้นะตายได้นะบัสคุงไปจับครับโอ้แล้วโดนรวบมากาเบเนชั่นแนลพูครับแล้วโดนซีซีจ่ายก็มาบัสคุงรับให้เต็มเต็มล็อกชิลบอกจ่าไม่ไหวแล้วพี่
อืม
โอ้ไม่ไหวจริงๆครับมาเยอะจัดๆครับโอ้แล้วชินไม่ตายด้วยครับ
โอ้คิดว่าไหวครับกับการออกมาเป็นร็อกชิลแล้วแต่ว่าไม่ไหวเขามากันหมดเลยฮะ
อ่าแล้วมันเป็นคลิกสิกด้วยนะอย่าลืมครับมีอย่างตัวอินเทนไซต์นะครับ
มันลดเกราะลดอะไรได้นะตอนนี้กลับกลายเป็นว่าฝั่ง เอช คิว นี่ เขียนอักษรคำว่ากลัวใส่หน้าตัวบาสคุงได้แล้วนะครับ
กลัวได้แล้วไง
เออคนจะกลัวได้แล้วนะครับเพราะเขาเอาตายได้
นะเรียกว่าแทงถึงตีล่วงหมดอะ
เอ่อแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวของกันเวทนะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะรอดเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้โดน
อ่ะ ช่วยบ้าง
damage ครับจากตัวของซาต้าไปจะเยอะอยู่
อ่าเพราะว่าคาริตี้เบลครึ่งครึ่งท่อนเองนะอืมยังยังไม่ขนาดเนี่ยต้องฟาร์มเพิ่มต่อไปนะครับส่วนทางตัวเมื่อกี้กำนันเต่าครับมาเป็นล็อกชิลเพิ่มแล้วนะครับก็คงแบบต้องการเกราะบาเรียเลขขาวอ่ะเกราะขาวมาเพิ่มหน่อย มายื้อมายื้อ
เริ่มมีเวลาครับในการฟาร์มมากขึ้นครับเพราะว่าตัวของ เอช จี Sport เนี่ยเน้นรวมตัวและเล่น teamfight ซะเยอะ
กรุ๊ปแล้ว
มันก็เลยจะทำให้เงินแชร์กันซะเยอะครับ เฮ้ยข้างล่าง
เดินกันเยอะนะโอ้ข้างล่างอ้าว
ตามล่าหาหมี
คนล่าหมี
เออแต่หมีก็ไม่อยู่ให้ล่าง่ายๆไม่มีตัว
เออ
skill ตามได้เยอะขนาดนั้น
หมีบอกหมีไปดีกว่าหมีไม่อยู่
หมีไม่อยากมีเรื่อง
ตอนนี้แพ็คเอช ซีที่แพ็คเล่นรัวๆนะพี่ซี่นะ
ใช่ครับก็ตามฮีโร่ที่เลือกมาครับเขาต้องรวมตัวกันเพื่อเล่นครับไม่งั้น damage ขาด
ได้ อ่ะคุม object ยาวๆครับ
เอาแล้วบาสทูมาแล้วไกอาร์ standard ครับ item นี้ที่รอคอย
รีบเฮ้ยจะเกี่ยวจะเกี่ยวอุ้ยอุ้ยโดนลินดิสอุ้ยโดนลินดิสอีกกี้อุ้ยลินดิสมันมาแล้วเด้
เฮ้ย เอ
มาแล้วเด้อจะดาบแดงกันเนี่ย
ออัน อันเนี้ยจังหวะที่มีตัวพยายามจะเข้าและลินดิสถอยพอดีพอดีด้วยลิวน่าแชมเปี้ยนเนี่ยมันทิ้ง damage มหาศาลเลยนะ
ใช่แล้วเมื่อกี้ดังเปียป่ะอาริยานี่เอวเบี้ยวเลยนะครับ
เนี่ยเบี้ยวเนี่ยของกันไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ damage ล้วนๆขนาดนั้นฟอสเคปกับตัวสเปียร์ออฟลังนู้นไม่ได้กันอะไรเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่ว่าลินดิสเป็น burst นะ มัน burst ด้วยแหละ
ใช่เพราะตอนนี้ลินดิสนี่ดาบต่อไปจะขึ้นเรียกว่าดาบแดงแล้วนะฮะ
เออ เลือดโดโลนี่เปรี้ยเลยนะเปรี้ย
มีแล้วมีแล้วมีหวังแล้วมีหวังแล้วแต่
ก็สร้างฟาร์มได้ดีแหละเนี่ยทรอยมาอีกคนแล้วครับดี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 
ต้องถือไม้ตีนกให้ดีนะครับอีอารีนามันจะมีตัวหนึ่งบินข้ามหัวเพื่อนมานะ นั่นคือเซล่านั่นเอง
ใช่ เพราะว่าไอ้นกนี่ตัวดีเลย
ตัวดีเลย
<laughs> ตัวดีเลยแหละ
อ่าหรือไม่งั้นถ้าหนีกันไม่ได้จริงอะลิกกี้กับเกเบรียลกอดคอกันแชร์ damage
อย่าปล่อยให้เหงา
อ่าอย่าปล่อยให้รับคนเดียว
อย่ารับจบ เออไม่งั้นชีตอาจจะแบบดับดิ้นเองตรงนั้นเลย
มาแล้วตอนนี้ครับดาบแดง ของลิกกี้
อืม
อ่าแต่ลิกกี้
แบบลินดิสพอเริ่มมีของก็จะได้แหละครับเช็คเช็คกบได้ครับเช็คคิสิกได้นะกิ้งกบ
เฮ้ย ระวังนะเช็คกบเจอหมีเนี่ยผมว่าซวยกว่ากบอีกนะเออเพราะหมี
<laughs> เปิดมาเจอหมีได้ยัง
เปิดมาหมีหมีกระโดดสวนเนี่ย
โอ้แล้วมาครับคอนซิเวนจินเปิดมูลเกตเช็คมาแล้วมีคนอยู่ติดกันตรงนี้จะใส่หรือเปล่าครับรีบออกมา เอช คิว ไม่ตัดใจจะใส่
โอ
โนบีเจอห้น้าด้วยครับเต๋าก็ไม่มี flicker นะครับไม่งั้นก็จะเกี่ยวได้หนึ่งคน
ใจเย็นดีครับเมื่อกี้สำหรับ อี อารีนาครับลิกกี้นี่ยืนมองเลยครับว่าตัวของนับชินเนี่ยกระโดดไปรวบเมื่อไหร่
ครับ
ถ้ากระโดดไปรวบปุ๊บเนี่ยลิกกี้น่าจะโผล่เลย
ฮะแล้วคนดูน่าจะสังเกตเห็นนะครับว่าตำแหน่งยืนของชินต้องพยายามยืนในจังหวะเซอร์ไพรส์แล้วด้านหน้ามีคนดักมาต่อครับแล้วเต๋าโดนเต็มๆนะครับตอนนี้กดล้างออกมาเพื่อซื้อเวลาตรงนี้ครับแล้วกดล็อกชิลมาจะสวนเต๋ามี flicker นะแล้วใส่เข้ามากดล้างไปเวลลิเบตอาริยาเบรกมาได้แล้วโดนดึงมากิ้งกบครับขึ้นเสิร์ฟโต๊ะรับประทานแล้วบาสคงจะตามจับมาต่อเขา
สวย เอา
flicker flicker หลบได้สวยบาสคงจะไปเล่นต่อแต่เพื่อนเราจะทำยังไงจังหวะที่อาจจะคุยกันไม่ดีแต่ด้านขวาลิกเกอร์นี่ไงลิกเกอร์ไม่ใช่แต่เขาคือลิกเกอร์ครับลิกกี้ลิกกี้ลิกเกอร์
โอ้ ลิกกี้ damage เวอร์เมื่อกี้รวมกันให้โอ้โหไปสู้กับ เอช คิว ครับและเป็นตัวที่เราต้องการนั่นคือคาเฟนี่ครับและตอนไลฟ์สู้กันนะยังไงตัวของลินดิสก็มีความเหนือกว่า
โอ้โห โอ้นึกว่าลิกเกอร์แล้วหมายถึงว่ายืนเกอร์ตรงนั้นด้านขวา
โอ้ย Resident Evil สองลอยมาเลยอะ
ลิ้นนี่ยาวเลย
เออนะครับลิ้นหนูแหลมเนี่ยขอกินนะครับตัวนี้
โอ้ ขออนุญาตรับประทานข้างขวาเอส
โอ้โห
คิว นี่เป็นลมเลยครับวินซี่เมื่อกี้ฮะตอบคำถามได้ดีว่าลินดิสมีไว้ทำไม
ครับผมตอนแรกเห็นแล้วว่าเอ้ยออกขวามานะเผื่อจะมีจังหวะได้ยิงเข้าไปต่ออ้าวแล้วมาเจอลิกกี้ตรงนี้โอ้ต้องวัดใจเลย
ตอนแรกนึกว่าจะชิลแล้วไงเห็นบาสคุงเดินมาเปิดแล้วเพื่อนไม่พร้อม นะฮะปรากฏว่าหันไปเจอลิกกี้ครับลิกกี้เขาไม่ลิกเกอร์เขามีเพื่อนด้วย
เอออ่าแล้วตอนนี้กลับมาดูดีนะครับอีอารีนาแต่ยังไว้วางใจไม่ได้นะเพราะกำลังจะสิบห้านาทีนะครับในนาทีนี้ห้ามลงไปนอนโอ้แล้วดูยืนลึกมากครับเซล่าหมีกัน
ลึกจริง
ตอนนี้หมีกับนกครับสวนสัตว์มากครับ เอช คิว
<laughs> คอมโบสวนสัตว์
เออหมีนกกบ
โอ้ยหลอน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 แล้วเริ่มหลอนหลอนแล้ว เนี่ยไอ้นะแล้วพอตอนนี้เริ่มอึดอัดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิกกี้แบบเดินเช็ค ตัวของคิสิกไม่หยุดเลยฮะ
ใช่ครับเห็นก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องดีแบบนี้เลยครับ แต่อย่างที่บอกนะเห็นกบได้แต่อย่าไปเห็นหมีก่อนนะฮะ
โอ้ผมนี่ขนลุกเลยนะเห็นหมี
เออนะครับถ้าเห็นหมีแล้วเขากระโดดมาปุ๊บโอ้โหแล้วโดนหน้าเต็มๆนี่ก็รอดยากเหมือนกันนะ
ใช่สไลด์บางทีมันก็ไม่พอนะ
ถูกต้องครับนอกจากกับสไลด์มาจังหวะสกายฟอลพอดีเนี่ยนะ damage ฟรีล้วนๆ
อืม เอาเอาเช็คเจออาริยาครับเอาไหมฟิกก่อนเลยพ้นไหมโอ้ใครใครใค้รโอ้โหเฮ้ยไหลไหลไหลเรียบร้อยครับไปหนึ่งแต่ด้านหลังครับมีมามีคนมาครับยังไงด้านหลังโดนใส่อยู่แต่แกไม่ยังไม่ตายกดทุกอย่างซื้อเวลาแล้วแล้วหมีตายครับโอ้โหหมีโดนแล้วทำไงต่อ
โอ ไม่น่าพ้น เมื่อ
ก็อสเลเยอร์ดิครับน้องๆ
เมื่อกี้เห็นกะเกาหัวเลยอาริยานะว่า
เกิดอะไรใช่ไหม
เออไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าบอมนี่เข้าไปทำไมฮะ
คืออาริยาตายก็โอเคแล้วไงเออตายก็ตายใช่ไหมเสียก็ก็เสียแต่ตายเพิ่มนี่
อ่า อ๋อ อืม
เออ
ใช่เมื่อกี้บอกว่าแล้วบอมบอมไปอยู่ตรงนั้นทำไมเพราะว่าจะอ้อมมาไงเออเพราะเห็นว่าลิกกี้อยู่ข้างล่าง
ว่า อาจจะอ้อมปิดป่ะ อ่ะ
เออก็จะอ้อมปิดลิกกี้แต่ที่ไหนได้โอ้กำแพงมนุษย์เต็มเลย
โอ้โห นั่นแหละครับสวยงามครับตรงนี้ทาง เอช คิว ไม่น่าจะฝืนนะครับคงจะต้องปล่อยกอสเซอร์ให้กับทางด้าน อี ไอ นะ
ยังไงก็ได้
ใช่ครับ
นี่ฮะเอาละได้ก็อสเลเยอร์แต่ว่าป้อม
นะ
slow ฝั่งตรงข้ามเขายังอยู่ครบเลยตอนนี้ปัญหาฝั่งของเอียนี่คือการตีสิ่งก่อสร้างนะครับเพราะว่าตัวอย่างลินดิสเนี่ยเก่งกับคนจริงเก่งโคตรเลยเออแต่ว่าตีป้อมโหยากลำบาก
อ่า มันสั้นมากอะ
ระยะแทบจะแนบหน้าป้อมและฝั่งตรงข้ามตัว fighter เขาก็เยอะ
ครับก็ต้องคุมกันดีๆนะ fighter ข้างหน้ากับตัวแท้งตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับแล้วเขารู้ครับว่าอย่าให้ตั้งโซนหน้าบ้านนะ
ไถมาเลยนะ สับไล่เลยครับไป
ชาร์ปโอ้พันเก้า
นี่คือข้อดีของลินดิสด้วยนะครับก็คือหมุนเกตเช็คเรื่อยๆนะครับ
ใช่รวมถึง
จะมาเล่นพงเล่นพุ่มอะไร
entrapment อ่ามี entrapment คล้ายๆแท็บของเอลสุฮะแต่ว่าเห็นได้สั้นกว่าแต่รู้ว่าถ้าเกิดตรงไหนมันหายไปเนี่ยอ่าแสดงว่ามีคนมาเหยียบละ
ครับแล้วก็รวมถึงมูลเกตนะครับเปิดเช็คนะครับ
อ่าเปิดในตาในตาพันปีจงบอกข้าเถิด
ต้องค่อยๆเล่นรัดกุมครับ
ใครงามเลิศในปัตตภีเอาแล้ว
รัดกุมรัดกุมนะ
ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงครับอ่า
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆโตค่อยๆโต
ค่อยเล่นค่อยเป็นค่อยไป
เดินมาข้างล่างครับดันมาแล้วสามวาร์ปสามวาร์ป
อุ้ยอาริยาเจ็บจัด สองเท้านะได้เหรอ
โอ้โห อืมน่าน่าจะได้ด้านล่าง อ่าเพราะว่าปล่อยเวนการ์ดมาตรงกลางแล้ว
ตรงกลางเดี๋ยวค่อยเล่นนะได้อีกรอบหนึ่ง
อ่าและบาสคุงครับกับหมูพีครับกันด้านบนได้ดีครับบอมบอมอ้อมมา
ครับผมบอมจะอ้อมแหมจะอ้อมแต่มันชัดเจนมากนะทำท่าทำทรงเหมือนอยากอ้อมแต่ข้างหน้านี่กำลังจะเจ็บครับโดนลินดิสคุดโอ้ยโดนลินดิสไปเจ็บจัดๆแล้วอาริยาโดนจับครับหมูพีรอดูจังหวะอยู่พยายามจะตีกอสเลเยอร์ใส่ไปครับโอ้แล้วไถเข้ามาจากกำนันเต่าเขาจะกดล้างไปแล้วตามต่อด้วยเชือกจากวันเดอร์วูแมนมาอย่างสวยงามแล้วมีคนยิงฟรีด้านหลังนั่นคือลิกกี้ขยี้หัวหน้าโอ้โหบอกเลยว่าตายทีละคนสองคนครับหมดตี้ครับเหลือแค่สองคนตรงนี้จะทำยังไง เอช คิว ด้านหน้ามาต่อเต๋าถ่ายได้สวยครับพยายามจะยื้อเวลาไว้ก่อนก็อาริยาครับเสียก็เกินไปลิกกี้ยังไม่ตายสไลด์มาต่อแล้วยิงฟรีอย่างต่อเนื่องครับโอ้โหตามไปขยี้ชัยชนะของ เอช คิว ให้หมดลงตรงนี้ครับไปต่อแน่นอนกับ อี ไอ น่าครับปิดด้วยในซีรีส์ที่สองต่อศูนย์
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับในสาย lower bracket ครับและไปรอเป็นคู่ชิงครับว่าตั๋วใบสุดท้ายจะเป็นของใคร
Lower Bracket Final นั่นเองครับ